ไม่รู้ว่า X3 โฉมใหม่ตัวเนี้ยมีอะไรอัปเดตหรือเปล่า
มีครับ เพราะ BMW Operation System 9 คือระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดของ BMW ซึ่งมุ่งเน้นประสบการณ์การใช้งานแบบดิจิทัลให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โดยมีฟังก์ชันการใช้งานดังนี้ครับ อินเทอร์เฟซใหม่ที่ทันสมัยและใช้งานง่ายขึ้น มีการออกแบบหน้าจอและเมนูให้มีความเป็นธรรมชาติและเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น มีการปรับแต่งส่วนบุคคล ผู้ใช้สามารถปรับแต่งหน้าจอหลักและเมนูต่างๆ ได้ตามความต้องการ รวมถึงการตั้งค่าโปรไฟล์ผู้ใช้ เพื่อให้แต่ละคนได้รับประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัว และ BMW Intelligence Personal Assistant ที่ฉลาดขึ้น สามารถเข้าใจในคำสั่งเสียงที่เป็นธรรมชาติ และตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ระบบนำทางที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ BMW Maps ที่แม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์และข้อมูลจุดชาร์จสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า และการควบคุมผ่านแอป My BMW ที่อัปเดตได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถยนต์ได้จากระยะไกล เช่น การล็อกรถ การปลดล็อก และตรวจสอบสถานะรถยนต์ หรือการตั้งค่าระบบนำทาง โดยรวมแล้วครับ BMW Operation System 9 จะมุ่งเน้นประสบการณ์ดิจิทัลที่ทันสมัย สะดวกสบาย เป็นส่วนตัวและใช้งานง่ายยิ่งขึ้นครับ